ท่านผู้ชมถ้าผมรู้ว่าตรงด้านข้างนี้เป็น เป็นที่ศาลาพักศพนะผมจะไม่มาเลยท่านผู้ชมวันนั้นนะ ด้านนี้นะ เป็นศาลาพักศพ ตอนนี้กำลังจัดงานอยู่ท่านผู้ชมผมไม่รู้จริงๆแต่วันนั้นถ้าผมมาคนเดียวถ้าผมรู้ผมไม่มาแน่นอนท่านผู้ชม สยอง
ห้าเก้า
นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่วัดบัวผันท่านผู้ชมเนาะก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขตรงนี้ท่านผู้ชมรอบที่แล้วที่ผ่านมานู้นเนาะเราได้ที่ได้เลขเป็น เจ็ดห้าเก้านะเราได้ตอนนั้นเจ็ดห้าเก้าตรงนี้เนาะก็ได้เป็นถูกโต๊ดไปใช่ไหมตอนนั้นแต่ว่าเราทิ้งช่วงไปรอบหนึ่งท่านผู้ชมก็เลยพาท่านผู้ชมมาอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมมาดูกันวันนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ผมเตรียมธูปมาด้วยนะฮะเป็นธูป อันนี้เป็นธูปจีนนะท่านผู้ชมเนาะ ผมเคยครั้งหนึ่งผมเคยอ่าตอนที่ไปขอแถวแม่สีแพรเนาะใช้ธูปจีนในการจุด เลขเข้าดีด้วยท่านผู้ชมเนาะก็เลยวันนี้ก็เลยลองดูเนาะก็เลยสั่งบูชามานะบูชามาก็เลยเอามาลองจุดที่นี่ดูจะได้โชคหรือไม่จะลืมมาอ่ามาติดตามรับชมดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมา จุดธูปกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะทำการจุดธูปเลขมงคลเนาะเราจุดธูปขอก่อนแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการเปิดทางเพื่อให้แม่ตะเคียนเนี่ยให้โชคให้ลาภกับเรานะครับ ก็ขอ ตรงนี้นะกับแม่ตะเคียนนะครับว่ารอบต่อไปเนี่ย เราจะหาเลขฝากท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคหรือไม่ก็ลองติดตามใครที่รับชมอยู่ตอนนี้เนาะก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ เออติด เอ่อ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะเผื่อจะได้รับโชคในรอบต่อไปเนาะอย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะที่นี่เคยให้สามตัวมาแล้วนะลองมาดูรอบนี้นะครับท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ เจ้าแม่ตะเคียนวัดบัวผันนะครับ จงดลบันดาลโชคลาภ ให้กับผู้ที่พบเห็นคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสาธุ ขอให้เห็นเลขชัดๆเด้อสาธุ ผมก็จะปักธูปไว้เลยนะครับผู้ชมนะจุดธูปตรงนี้ไว้เลยแล้วกันนะนี่นะ นะครับ อุ้ยโอ้ยร้อน อึ๊บ ร้อนมาก โอเคท่านผู้ชมผมปักไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปขอเลขด้านในกันนะครับว่าเป็นเลขอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะครับไปท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเนาะผมจุดไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปหาเลขด้านในนะฮะกับขอนแม่ตะเคียนที่ขึ้นมาใหม่ท่านผู้ชมเนาะเป็นขอนตะเคียนแม่ตะเคียนที่อาจอยู่ใต้โบสถ์แห่งนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป ท่านผู้ชมตอนนี้มาสองคนกับชัยทัดอองนะครับมาดูเลขกันอุ้ยนั่นเลย เลขขึ้นแล้วเมื่อกี้เห็นไหมนะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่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  นี่มันเหมือนเลขห้าเลยนี่ตรงนี้ดูในกล้อง
นะ
ไปแล้ว เมื่อกี้เลขขึ้นอยู่ เป็นเงาเงาเนี่ย ท่านผู้ชมในระหว่างที่ชัยทัดอองกำลังรูปอยู่นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูธูปกันก่อนเนาะ ดูธูปธูปกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับไป ดูธูปก่อนนะครับ นี่เป็นเลขธูปนะท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วนะครับ เจ็ดสองแปดเลขชัดมากท่านผู้ชม ดำมากเลยนะฮะเลขเจ็ด นะครับเลขชัดมากๆนะครับ สาธุนะ เลขนี้เด้อแม่เด้อ นะก็หวังว่าจะได้รับโชคท่านผู้ชม หวังว่าเช่นนั้นใช่ไหม ทุกท่านก็อยากได้รับโชคเนาะก็ขอให้ ได้สมหวังเนาะได้รับโชคเหมือนกันทุกๆท่านเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะท่านผู้ชมเลขมันดำดีเนาะนี่สั่งมาใหม่นะท่านผู้ชมใครอยากสนใจเนาะก็ ก็มีเลขธูป ให้ดูนี่แหละท่านผู้ชมเนาะอ้อยถ้าเผื่อใครอยากจะสนใจที่จะเอาสั่งไปใช้ที่บ้านก็ลองดูท่านผู้ชมสั่งมาแล้วกันเนาะก็ ทำการสั่งมาที่นี่แล้วกันเดี๋ยวผมจะ จัดส่งไปเนาะท่านผู้ชม เลขชัดมากเลยนะ เนี่ยนะครับดำมากนะครับ แล้วก็ขอให้เข้าด้วยนะ รอบนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกัน เนาะท่านผู้ชมเนาะมีโชคมีลาภพร้อมๆกันนี่แหละ นะครับผมก็จะซื้อด้วยนะครับ อืม เหมือนเลขศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ห้าแน่ๆดูดิ ศูนย์ห้า ไม่ศูนย์ห้าก็ศูนย์เก้าหรือว่าศูนย์หกห้าเนี่ยศูนย์เก้าศูนย์ห้า ได้เลยนะ นี่เหมือนเจ็ดเหมือนแปดเนี่ยเจ็ดกับแปด
ผมไม่ซื้อแล้ว
อองเห็นแปดสี่ท่านผู้ชม ส่องให้ดูนะ นี่อองเห็นบอกว่าตัวนี้เป็นเลขแปดตัวนี้เป็นเลขสี่นะครับแปดกับสี่ อองจะไปซื้อลอตเตอรี่นะแปดสี่นะ ใช่ท่านอองเห็นแล้วท่านผู้ชมไป มันเจ็ดเก้าอ่ะ เนาะ เนี่ย
หายหมดเลย
มันเจ็ดกับเก้าเลยตัวนี้เจ็ดตัวนี้เก้าเลย หายเลย อืม เว้ยนี่ไงเลขหกขึ้นตรงนี้เห็นไหม นี่ เห็นไหม ห้าหกกิโล นี่เหมือนอะไรเนี่ย มันห้าหรือเก้า เอามือลูบเบาๆ พอละแค่นี้แหละ น่าจะเห็นเลขแล้ว ฮะ หุยสี่นะตัวชัดเลยดูดิ ใช่ไหมเนี่ย ไหน
หกแปดสองเหรอ
เห็นตรงไหน
นี่ มันเลขแปดเลขหกแปดสอง ป่ะ
อืมเออว่ะเหมือนเหมือน
หกแปดสองป่ะ
เหมือนแปดแปดหกสอง เหมือน ตัวเนี้ยเหมือนเจ็ดตัวใหญ่เห็นไหมนี่ตัวใหญ่นี่
อืม
นี่ไงลงมานี่ปุ๊บนี่เป็นเจ็ดนี่ลงมาเจ็ดเห็นไหมนี่หัวลงมานี่เป็นเจ็ด อันนี้เป็นห้า อันนี้คล้ายเลขเก้าใช่ไหม
ออกเลยออกอีกเหรอ
อะไรอ่ะ
เจ็ดห้าเก้า
อ้าวไม่รู้อ่ะ ก็มีสิทธิ์เนาะใครจะไปรู้งวดที่แล้วยังเป็นสองเจ็ดเก้าได้เลย <laughs> แต่ถ้าผู้ชมต้องไปตัดสองตัวนะผมว่าเอาลงไป ต่ำไปอีกลงไปอีกหน่อยกล้องลงอีก อืม มุมนี้ท่านผู้ชม มุมนี้ มีแปดมีเจ็ดมีหกมีสอง เห็นไหม
อืม แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หกสอง
หก สอง
หนึ่งเก้า
อืมเอาหันทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม นี่เฮ้ยเมื่อกี้ชัดเลยว่ะเจ็ดห้าเก้าอ่ะ เนี่ย เจ็ดห้าเก้าดิห้าเจ็ดเก้าเรียงอะไรนี่เจ็ดใช่ไหมนี่
แต่ที่นู่นอ่ะพี่เมื่อกี้อ่ะบอกอะไรนะแปดหกสองอ่ะมันเจ็ดอ่ะตัวเจ็ดอ่ะมันเลขเก้ากับเจ็ดอ่ะมันคล้ายๆกันนะ
ฮะ เออแต่เก้าตัวนั้นมันก็เหมือนกันคล้ายๆกับเลขเจ็ดหัวมันตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ด้านนี้ เนี่ยเลขเจ็ด มันหัวมันหมุนเหมือนเลขเก้าอยู่เนาะเนี่ย แปดเจ็ดหกสองสองก็ชัดมากตัวนี้สองชัดมาก แต่ตัวนี้ก็เป็นเรียงเลยห้าเจ็ดเก้าเลยดิ ห้า เจ็ดเก้าเรียงกันเลย เห็นไหมตรงเนี้ย ห้าเจ็ดเฮ้ยเรียกเป็นห้าหนึ่งเก้าวะเหมือนหนึ่งกันแล้วเนี่ย เนาะ
อืม
ห้าหนึ่งเก้าเปล่า
อ๋อ
เออเป็นไปได้
นี่จะเป็น
ด้านบนตรงนั้นจะเป็นแปดหก
อันนี้แปดหกสองเจ็ดหก
เจ็ด อืม
หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหกเหรอ นี่แปดหกสอง
อืม ตัวหกไม่ค่อยชัดเนาะแต่ แต่ตัวเจ็ดอะเจ็ดกับหกข้างล่างอะชัด
แปดเก้าสองเจ็ดหก
ท่านผู้ชมนะใครเห็นเป็นเลขอะไรนะตรงนั้นนะตรงที่ ชายทัดอองชี้เมื่อกี้นะมีแปดมีเจ็ดมีหกมีสองนะครับ ชัดอยู่นะครับชัดมากเลยนะครับ เห็นไหม สองตรงนี้เหมือนศูนย์ห้าเลย ท่านผู้ชมตัวนี้ตัวใหญ่ ศูนย์กับห้า เนาะ ชัดอยู่นะนี่ศูนย์กับห้านี่ หรือศูนย์หก เออโอเคท่านผู้ชม ให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันศูนย์ห้า ไปท่านผู้ชมจะสรุปเลขอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ เลขที่ได้เมื่อกี้ก็มีแปด เจ็ดหกสองนะครับจุดหนึ่งก็เป็นแปด แปดเจ็ดหกสองนะครับแล้วก็มีเลข อ่าศูนย์ ห้านะครับศูนย์ห้าเนาะแล้วก็เป็นเลขทูบก็เป็น อ่าสองแปดเจ็ดนะก็มีอยู่สามที่นี่ท่านผู้ชมเนาะก็ลองใครสนใจก็ลองเอาไปตัดดูเนาะอย่างสมมุติว่าได้เลขสี่ตัวก็จับเป็นสองตัวด้วยเนาะใครที่ชื่นชอบเนาะใครที่เห็น ตามนั้นก็ลองเอาไปตัดดูเนาะเมื่อกี้เราเห็น ผมก็เห็นตัวศูนย์ห้าก็ชัดเนาะผมก็เลยเอาให้ลงให้ดูนะส่วนตรงทูบเนาะใครที่ชอบเนาะเมื่อกี้ได้สามตัวใช่ไหมท่านผู้ชมก็ไปตัดสองตัวด้วยกันเนาะเผื่อจะได้รับโชคนะครับก็หวังว่าจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อให้คลิปต่อไปของผมไปถึงท่านด้วยเนาะสำหรับ ท่านที่รับชมอยู่แล้วก็ขอให้ได้รับโชคสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ